กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังช่องบ่าวนาบ้าน สำหรับมื้อนี้นะครับ บ่าวนาบ้านก็มีข่าวสารหมอลำมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ สำหรับวันที่ 27 กันยายนนี้นะครับ ก็สิมีการประกาศผลรางวัล คมชัดลึก Award ประจำปี 2566 นะครับพี่น้อง ซึ่งช่องบ่าวนาบ้านนะครับ ก็ได้รับการยืนยันจากช่องสตาร์วาไรตี้นะครับ ว่าเพิ่นได้รับมอบหมายให้ไปทำข่าวของน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนพร เพชรบ้านแพง ในงานคมชัดลึก Award ในเทื่อนี้นะครับ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนพร เพชรบ้านแพง สาวน้อยมหัศจรรย์ของเฮานะครับ ก็มีเข้าลุ้นสองรางวัลนะครับพี่น้อง นั่นก็คือ รางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน ที่หลายๆ คนซอยกันโหวตเข้าไปนะครับ และก็รางวัลที่ 2 ก็คือ ดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมประจำปี 2566 นะครับพี่น้อง ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งของเฮาก็ถือว่าได้ลุ้นทั้งสองรางวัลนะครับพี่น้อง โดยที่รางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนนะครับ มีผู้เข้ารอบ คนที่ 1 ก็คือ ต้าวหยอง ยุคลเดช จากวงระเบียบวาทะศิลป์นะครับ คนที่ 2 คือนกพงศกรจากเสียงวิหค คนที่ 3 คือน้องแพรวพราวแสงทองจากแสงทองฟินแลนด์ คนที่ 4 น้องยูกิไหทองคำ คนที่ 5 ก็คือน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนพร เพชรบ้านแพงนะครับ สำหรับคนที่ 6 ก็คือ แอน อรดี จากหมอลำใจเกินร้อยนะครับพี่น้อง มื้ออื่นเฮาก็มาลุ้นกันเนาะครับว่าหกคนนี้ผู้ใดสิได้เป็นหมอลำขวัญใจมหาชนนะครับพี่น้อง ซึ่งรางวัลนี้นะครับก็เป็นรางวัลที่เกิดจากการโหวตของประชาชนทั่วประเทศนะครับ ว่าผู้ใดสิเป็นขวัญใจมหาชนอย่างแท้จริงนะครับ ส่วนรางวัลที่ 2 ที่น้องอุ๋งอิ๋งของเฮามีสิทธิ์ลุ้นนะครับ ก็คือรางวัลดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมประจำปี 2566 เฮาก็มารอลุ้นกันนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งสิสามารถคว้ารางวัลนี้ไปครองได้บ่นะครับ แต่ว่าบ่าวนาบ้านคาดการณ์นะครับว่าในระยะปี 2566 นี้ คำว่าดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมนี่คือสิบ่มีผู้ใดมาเทียบเทียมน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนพร เพชรบ้านแพงของเฮาได้นะครับ เพราะว่าจากกระแสที่เกิดขึ้นมา บ่ว่าสิเป็นทางทีวี ทางรายการต่างๆ น้องอุ๋งอิ๋งนี่ ถือว่าบ่มีผู้ใดเทียบเทียมได้นะครับ จากการคาดเดาของบ่าวนาบ้านนะครับ เพราะว่ามีกระแสมาว่านักข่าวเตรียมตัวสิไปสัมภาษณ์น้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง ในรายการคมชัดลึก Award ประจำปี 2566 นะครับ เพิ่นก็มีกระแสออกมาว่านักข่าวเตรียมตัวเพื่อที่จะไปสัมภาษณ์น้องอุ๋งอิ๋ง บ่าวนาบ้านก็เลยคาดว่าในงานนี้อาจจะมีลุ้น 1 รางวัลหรือ 2 รางวัลนะครับพี่น้อง ซึ่งหลายคนก็ถามว่าได้รางวัลแล้วสิมีผลต่อหยังกับน้อง มีแน่นอนครับพี่น้อง ก็คือ 1 งานก็จะเยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานทางทีวี งานทางการสัมภาษณ์ต่างๆ นะครับ ซึ่งทางบอสโจนะครับ หรือว่าทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง กะยังบ่ได้ยืนยันอีหยังนะครับว่ามีการได้รับรางวัลอีหยังนะครับ แต่ว่าเป็นการคาดเดาของบ่าวนาบ้านเองนะครับพี่น้อง กะมีหลายกระแสข่าวนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋ง บางกระแสข่าวก็บอกว่าได้รับ 2 รางวัล บางกระแสข่าวก็บอกว่าได้รับ 1 รางวัลนะครับ แต่บ่าวนาบ้านคิดว่า รางวัลดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงนี่คือสิบ่พลาดดอกครับพี่น้อง ถ้าพลาดหรือถ้าบ่ได้ขึ้นมานี่ รับรองว่าทัวร์ลงรายการคมชัดลึก Award แน่นอนนะครับ แต่มีกระแสข่าวบอกว่ามื้ออื่นน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจไปร่วมงานแน่นอนนะครับ ซึ่งงานเพิ่นก็สิประกาศผลรางวัลอย่างเป็นทางการบ่าย 2 โมงของวันที่ 27 กันยานะครับพี่น้อง เฮาก็มารอลุ้นผลรางวัลกัน ว่าน้องอุ๋งอิ๋งสิได้รางวัล 2 รางวัล หรือ 1 รางวัลตามกระแสข่าวอีหลีบ่นะครับพี่น้อง ระหว่างรอนะครับพี่น้อง บ่าวนาบ้านก็ขออนุญาตนำคลิปของการสัมภาษณ์น้องอุ๋งอิ๋งมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ
ฤดูกาลนี้เราเตรียมตัวหนักขนาดไหนฮะ
โอ้ ซ้อมตั้งแต่เช้าจนว่ามื้ออื่นเช้าจ้ะ
ก็คือ 24 ชั่วโมง
คนมองเรานี่ว่าเป็นเด็กมหัศจรรย์ เด็กหมอลำมหัศจรรย์นี่เรารู้สึกยังไง
ก็อุ๊ย ดีใจจ้ะ
เราคิดฝันไหมว่าจะเป็นแบบนี้
บ่จ้ะล่ะ บ่ฝัน บ่คิดบ่ฝันจ้ะ เพราะว่าส่วนมากล่ะแค่อยากได้งานเฮ็ด อยากมีเงินส่งให้ครอบครัวเฮ็ด อยากมีเงินส่งให้ครอบครัวส่ำนั้นจ้ะ
รู้สึกยังไงว่าที่แฟนมาชอบมารักเราขนาดนี้ถึงขั้นเปย์เงินหรือว่าอะไรต่างๆ นานานี่เรามีความรู้สึกยังไง
ดีใจจ้ะ ดีใจที่พ่อๆ แม่ๆ FC ทุกคนเพิ่นเมตตาแล้วก็ฮักหล่า แล้วก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์หล่าอยู่ตลอด แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยเด้อจ้าเด้อที่เมตตาหล่า แล้วก็สู้นำหล่ามาตลอดนะจ๊ะเนาะ
ช่วยอัปเดตบ้านหน่อยครับ ตอนนี้ถึงไหนแล้ว
โอ้ ตอนนี้ว่าจะถามแม่ถามว่า 100% บ่ล่ะ ว่าก็ประมาณ 60-70% จ้ะ เพราะว่าเหลือด้านใน
เหลืออะไรบ้างครับตอนนี้
เยอะจ้ะ เหลือตกแต่งข้างในบ้าน
คือตอนนี้แฟนเป็นห่วงเรื่องมือของน้องนะ น้องคิดว่าจะศัลยกรรมไหม
ในใจหล่าบ่จ๊ะ คนอื่นอาจจะแนวว่าใหญ่ขึ้นมาไปศัลยกรรมเลยจังซี้นะจ๊ะ แต่ว่าหล่าว่าหล่าคิดว่าหล่าบ่เฮ็ดดีกว่า ถ้าถามว่าอยากเฮ็ดบ่หลาก็ในใจหลาก็ซื่อๆได้จ้ะเพราะว่าหลารู้สึกว่ามันก็ส่ำมือปกติของคน
นี่เป็นอุปสรรคต่อการแสดงอะไรไหม
บ่จ้ะ
มีอะไรฝากถึงแฟนเพลงหน่อยครับ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยเด้อจ้าเด้อที่เมตตาหลาฮักแพงหลาสู่น้ำหลามาตลอดเนาะจ้าเนาะค่ะฝากเพลงใหม่ในเด้อจ้าติดตามเร็วๆนี้ค่ะกับผลงานเพลง ผู้บ่าวคนแรกค่ะ บ๊ายบาย
ครับ
อายคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจอยู่ หากบ่มีอายบ่ฮู้สิเป็นจังใด อายคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เหงาในหัวใจ เมื่อยามห่างไกลหัวใจยังคงคำนึง ยามน้องหลับตาลงภาพยังคงติดตาบ่ลืม บางครั้งต้องเหงาเศร้าซึมพอคิดถึงอาย ยามความเหงาประดัง นั่งกอดเขาห้องไห้ ไกลห่างกันเพียงใดน้องยังบ่ลืม ต้องห่างกันไกลบ่ทางหัวใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนาง นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้างรักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก
ชูมือสูงๆเลยครับ ผู้อยู่ข้างๆที่เป็นโรคเป็นชินแน่มาแล้วนะมัน โอ้ยสะดวกเอาเงินปั่นเอาอึ้งมาวันนี้วะ
ยามน้องหลับตาลงภาพยังคงติดตาบ่ลืม บางครั้งต้องเหงาเศร้าซึมพอคิดถึงอาย ยามความเหงาประดัง นั่งกอดเท้าห้องไห้ไกลห่างกันเพียงใดน้องยังบ่ลืมพร้อมกันต้องห่างกันไกลบ่ทางหัวใจน้องอยู่กับอายจะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนาง นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้ ส่งใจพี่เคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก ต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนาง นับแต่วันที่จากอ้ายมา มากับฟ้าส่งใจพี่เคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก รักบ่มีวันจาง ผู้ชายคนแรก
สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวนาบ้านก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวนาบ้านด้วยนะครับ สวัสดีครับ